ดูนะครับ นี่
ရိုးရိုးလေးနဲ့လာနေတယ်မရဲ့ဆန်းဆန်းပြပြမဝဲပါနဲ့လာကွယ်ကဘာကြော်တဲ့မင်းသမီးတောင်ငေးမောလောက်တဲ့မရဲ့လာတွေရဲ့မုံမြင့်ထက်ကငွေကျဲကလေး
สวัสดีครับ พบกับผมบี้เดอะสตรอเบอรี่ศิลปินหลังเขา วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาหาของป่านะครับ ก็ติดตามดูกันไปยาวๆนะว่าผมจะไปหาอะไรนะครับ ก็ห่างหายไปนานครับไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปลงให้เพื่อนๆได้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับ ก็ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องศิลปินหลังเขา อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดในในการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค ก็ยังไงก็ติดตามชมกันไปยาวนะครับ ว่าวันนี้ผมจะไปหาอะไรให้เพื่อนๆได้ชมกัน โอเค let's go พาเพื่อนๆมา มาล่านะครับ มาล่า มาล่าสัตว์ สัตว์ตัวน้อยๆนะครับ ติดตามกันไปดูนะครับว่าผมมาหาอะไรนะครับ อันนี้มาสวบหาโอ้นี่ไง Okay. ดัดลูกนะครับ ผมมาหากิ๊กกุ่งนะครับ มาขุดหากิ๊กกุ่งเดี๋ยวมาดูนะฮะเนี่ยสามีควายเนี่ยจะ做จะ做ควายปีเตไงโอเคโอ้ถ้าเป็นหนีคูจพยายาม พยายามอย่าใช้มือนะครับ พยายามอย่าใช้มือแล้วแพ้ไทยอยู่ง่ายอีกฟุกกัวแบบเสือแบบเนี้ยอาจจะฟูจางมันเสือสุจางเสือเถอะทอที่คูอยู่ทอที่คูไล่เถอะเถอะหนีคูเยอะอืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะที่หนีคูมาที่หนีคูมาเนี่ยอะไรจูมาอะไรมาเยี่ยมซะละอืมอาจจะกูเถอะอืม Terima kasih dia.
โอ้ จ้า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม ก็จะหนึ่ง พยายามอย่าใช้มือนะครับ นะแพทย์อยู่อ่ะ อาเสียไปเป็นยาจ้า อีกฟูฟูจามซะสุจามเสื้ออ่ะ พยายามใช้มือ พยายามอย่าใช้มือพยายามใช้ไม้
Okay. Yeah.
อืม 做教育。ปีห้าดาวอากูอยู่นะอ่ะ อากูอยู่ว่าจ้าอีกูเดียเยอะเคยกว่านะจ้า นี่เห็นไหมนี่ อืม นะครับ ไปทอดหรือว่าไปแกงก็ได้นะอร่อยมากเลย เออ
Okay. Yeah.
โอเค นี่ตัวใหญ่มากเลย นี่ นี่ครับนี่ ที่มาอัดลุงอ่ะที่ที่คุมาจามา ถ้าที่คุใจจามจางซื้อมา มาส่งเดี๋ยวมันหนีคุมาด้วย นี่ จิกุง ภาษาเหนือเขาเรียกจิกุงนะจิกุง ภาษาอีสานเขาเรียกจิปมอ่ะจิปม อ่ะ อาซุลิสุงเนี่ยอัดลูบโดดมาเลย นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะ ดู ก็ได้หลายตัวอยู่ ที่วางมาให้ตัวนี้เท่า มาจำจำขึ้นเลย โอ้จังว่าอยู่ ตัวนี้ตัวอ้วนมากเลย ตัวใหญ่มาก
แต่ก่อนย้อนแลเมื่อเมืองลับนั้นไปตั้งมาก็เร็ว เลิกเลิกสมาทบใส่สองขาสองก็ไป น้องนางหักอ่อนใจ ยิบถุงมือเปิ้นเซ ต่อหน้าจูใจ เปลี่ยนเส้นตังมา จุมมังลาดเขาอำหันใจ จุมเสือยุ่มจูกันปอปนใจกว่า อำทางแลเป็นอันลีอ้ำเจอเป็นก็ฮักแล เป็นไตก็เก่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขุดก่อน พอดีตั้งกล้องไม่ได้ฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ชิวๆอำมนกอบ
เนี่ย
ตั้งทบนั้นเอา
ตัวนี้
มาเตอในใจ
นี่ ที่ว่า射家的，
มาวนออก
啊那那么家伙，
ผิดทาง
<coughs> 哦，
ลองความมวนเฮา
那录音头没啥像，那录嘛那那么家啥嘛，
ตั้งสามก็หูอยู่ เทวาจู
嗯，这都对，
จำที่เจออะไรผิดมา
没什么。
ตั้งหักในก็อำหันแหลงเมื่อจอมเตอจอมเนือในปีลับสิ่ง อำทางและเป็นอันลีอำเจอกอบตั้งหักใน มันคือมีตา
นะ 啊，说着，啊，说着做，做泥库，啊，多的嘛，的嘛讲讲是的对，讲那两个，对呀，给他快呢。快就。ก็อยู่กับไว้ครู ไปไหนละโอ้จูเลยช่วยจูเลยเด้ จู อืม โอ้ยคุมือว่ะไป หูหายแล้วโอ้ยหายเลย โอ้ ก็อยู่ ครับ เอาสุดท้ายกูก็ กูก็ว่า กูก็ที่มากูก็ที่มา แต่คุยได้ ก็คุยเอา ถ้าถามแทงไปยังมั้งโอ้ถ้าเถอะ ถ้าเราแพ้ที่เยอะอยู่ ต้องยืนให้คุณมูลมา โซนะ 我说，的路嘛，那那么讲，我说对对对对对对对，对对对，นี่คือผีผีไปยังมาอยู่ 对对对 อืม นี่คือมุมมอง อืม啊痛，我可是嘛，对，ตัวใหญ่มากเลยอ้วน ที่มาจ้องเถอะอืม อืม โอ้ยสึกสึก โอเคเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับ ไปหากันต่อ หลังจากที่ขุดมาแล้วนะครับ เราก็เจอตัวมันแล้ว นี่ เจอตัวมันแล้ว นี่นะ จีปุ่ม ดาลู นี่ เห็นไหมครับ เพื่อนเห็นไหมครับนี่ ผมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับกล้อง กล้องมัน นะครับนี่ ทำไมแต่ลุงอะได้อีกตัวหนึ่งละ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ อาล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 า หืมหืม หืมโอ้สวกขนาดบ่เฮ้ย สวกขนาดบ่เฮ้ยนี่ นี่ นี่ครับ เฮ้ย อืม โอ้ยขึ้นมาเย็นแล้วเนี่ย โอ้ส่งมากันแน่มา อยู่ลึกมากเลย ออกมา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  นี่ นี่ โอเคนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องศิลปินหลังเขาให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมครับ กดซับให้กูด้วย
ရိုးရိုးလေးနဲ့လာနေတယ်မရဲ့ဆန်းဆန်းပြတဲ့မဝဲပါနဲ့လာကွယ်ကဘာကျော်တဲ့မင်းသမီးတောင်ငေးမောလောက်တဲ့မရဲ့လာတွေရဲ့မုံမြန်ထက်ကငွေချက်ကလေး။